Touring ไม่ใช่ drift
ทัวริง
ความเร็วอะพี่ เข้าขับเข้า track เข้าลายอะ
น่าจะไฟไหม้ไหมพวกงูเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเข้ามา
มันอยู่
จอน
ร้อยจอมอยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวดอก มันอยู่ไม่ได้วิ่งขึ้นรถ
พี่ต๊อบป่ะน่ะ
เรื่องเลย
จริงๆตอนแรกนึกว่าเอาพี่ต๊อบมาด้วยตอนแรก
เรื่อง ไม่ครับพี่พอแล้ว <laughs> ตื่นเต้นกลับบ้านแล้วครับ อ่า โอ้ยสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวต้องกลับบ้านเอากัญชาไปฝากกันนะ เอากัญชากลับบ้านหน่อย
อะไรนะ กัญชามีปะ
มี
เอาให้หน่อยดิ
เดี๋ยวให้
เมื่อไหร่มาล่ะต้นมันปะ
เอาไปเลยโลง
เฮ้ยเอาต้นมันดิ
ถึงว่าพักนี้อารมณ์ดีเพราะเล่นกัญชานี่เอง
โอ้โหกิโลพอดีเมาตาย
พี่ไลฟ์สดเนี่ยมีคนดูไหมเนี่ย
ไม่มีหรอก <laughs> เดี๋ยวเป็นหลักฐาน
นั่นแหละ คำถามนี่คือ
ส่วนนี้มันดีกว่าถ่ายคลิปนะเพราะเราไม่ต้องมาเก็บไง
นี่ถ้าชงกาแฟขึ้นเอาหัวลงล่าง
แล้วก็เราก็ ดาวน์โหลดอีกทีนะไปเก็บใน YouTube ได้
อ๋อเข้าใจเออก็จริงก็จริง
ดีกว่าถ่ายเก็บในกล้องใช่ป่ะไม่เปลืองเมมใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ก็จริง
ส่งยังไงบ้างวะเนี่ยหายไป
เอาไปดู
ฮะ
ไว้อ้วนไอ้ตุ้นตอนนี้หนักเท่าไหร่ละ90
92
0.1 ตัน
92 0.1 ตัน100 โลก็ขุนขายได้ช่างขายได้แล้ว
เอ้ย เดี๋ยวก่อนขออีก2 เดือนลงแล้วผมเลือกผมกินข้าวมื้อเดียวลงจริงพี่
ไม่เกี่ยวว่าถึงข้าวมื้อเดียวหรือสองมื้อเนี่ยนะไม่เกี่ยวหรอก
ตอนแรกอ่ะ ไม่กินมื้อเดียวแต่กินน้อยไง
ต้องว่าโดนผู้หญิงทิ้งถึงจะลง
เฮ้ยแต่ว่าติดแป้งผมลดแป้งนะ
กิน
ทิ้งว่าอะไรยังดีกันอยู่
อาจารย์
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณยังคบกับแฟนอยู่เนี่ยหรือเลิกแล้ว
คนเดิมคนเดิมไม่เลิกไม่เลิก
ต้องถามว่าคนไหน
คนเดิมไม่มีเปลี่ยน
อาจารย์
แล้วก็กุ้งใช่
ใช่ ต้องบอกชื่อต้องบอกชื่อได้ไหม
เห็นบนอยู่ เอาไม่ต้องหรอก
อาจจะว่ากลับมารียูเนียนเหรอกลับมาอีกแล้วเหรอ
ว้าเขาดีกันแล้วเขาไม่ได้อะไรกัน
ดีหาอะไรกูเห็นข้ามควรหวนหา
บ้า
เออมีจะเป็นปัญหา
เล่น กีตาร์สายเพี้ยทุกคืน
เฮ้ยอันนั้นมันเป็นเรื่องปกติของผม
ก็เลิกแล้วอยู่
เห่าหอนด้วย
เฮ้ยไม่
ไม่ใช่
แสดงว่าเลิกเห่าหอนแล้ว
เลิก
จ้ะ
ผมว่าอีกไม่นานผมจะมาเล่นนะผมซื้อปืนทองมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยน
อีกไม่นานแล้วเมื่อไหร่ล่ะ
ซื้อแล้วเอาลูกปืนฮอ
สอนนี้มาไหมอ่ะ
ใช่ของซอฟ้า700อ่ะซื้อมาละ
เหรอนี่มาดิ
พูดจริงนะ
นี่เด็กฮะ
ล่าสุดโทรหาครูจร พี่เปลี่ยนลูกปืนให้หน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจจ้างครูจรทำเดี๋ยวพูดจริงๆขี้เกียจมากเลยพี่
ที่รถทำเองที่เครื่องบิน พระเจ้าก็ทำ
อารมณ์แบบไม่อยากลื้อไม่อยากอะไรเลยตอนเนี้ยไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ของเราก็เอาแบตมาชาร์จอยู่เลยแหละกูมันเสีย
วะ
เฮ้ยเอามา
บินมาเป็น
เหรอ
เกือบปีใช่7 เดือนใช่หลังผมมีลูกผมไม่บินเลยนะ
ผมพูดตรงไหม
เออเจ๊งไหมบวมไหม
ผมพูดตรงไหม
เบรกบวมแล้วก็
ทิ้ง
เฮ้ยสีแดงไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
คือมัน คุณสมบัติไม่ดีเลย
อ๋อไม่ดีเหมือนเดิมใช่ไหม
แบตรถได้
<laughs>
ไม่ดีเลยจริง
ไม่เอาใช่ป่ะ ผมเอาไปแยกนะ
ๆเหลือแค่สองก้อนเดี๋ยว
เหลืออยู่สองก้อน
ผมเอาไปแยกแบตรถจริงนะเนี่ยถ้าไม่เอาอ่ะ
ก้อน แต่ว่าเอาพูดตรงๆนะ
เฮ้ย
พอ
นี่บินนี่นั่นได้ป่ะเอ็ก500ได้ป่ะก้อนเนี้ย นี่
ก็บินนี่ไง
ไม่ใช่
3-3ไง
กาอุ้ยของผมอะ
500 5
ฮะ
เออกาอุ้ย
X5
ยังอยู่วะเนี่ย
เอออยู่ยังบินอยู่ไม่ได้บินเลยจอดอยู่
ของต้องใส่5,000 3มันน้อยไป
พัน
X5 ไม่ใช่3,300ครับ
เออ
3,300ได้แต่ความเร็ว
บินได้แต่ว่าบิ
ต้องใส่5,000เหมือน
X5
น
เดวิลผมอ่ะ
ต้องใหญ่ X5 ก็ใหญ่กว่านี้
เออ
เฮ้ยเดวิลผมบินได้ปกตินะ
อ๋อเหรอ
เหรอ
เฮ้ยลืมเล่าให้ฟัง
อะไรกัน
ก่อนที่จะหยุดบินอ่ะคุณเล็กส่งมอเตอร์นี่มาให้ใช้ ไอ้มอเตอร์ของ
อะไร
ALZ
ไอ้จะเรียกมัน
450อ่ะ
450
เหมือนแต่ว่าราคาถูก
ถูกกว่าไอ้นั่นเหรอ
นี่คุณเล็กเขาส่งมอเตอร์นี่มาของ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ ไอเดวิลอ่ะที่มันเป็นตัวใหม่ที่โรงงานมันแก้สเปคมา
อ๋อเหรอ
เชี่ยเย็ดเข้เลยอ่ะ
มอเตอร์เหรอ จะเอาเลยไหม
แย่บ้าเลยเราโคตรแรงเลย
<laughs>
เฮียแม่งอยากเล่นฮอ600อ่ะ
ฮะ
กำลังมันอ่ะเขาแม่งมหาศาลเลย
มอเตอร์500เนี่ยนะ
ใช่เขาไม่500 550ตัวเดวิลอ่ะ
เหรอ
ตัวเดวิด
เอาสกอร์เปียนของไอ้ต้นมาผมต้องถอดคืนว่าพอเจอไอ้นี่เฮียแม่ง torque ดีกว่า แต่ของไอ้ต้นมันเสียอย่างมันใส่มันตัดเพราะว่าเควีมันสูง ตัดเมื่อกี่รอบตอนนั้นอ่ะ
งั้นเมื่อไหร่มาลองเปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนแล้วลองแล้ว
ลองแล้วด้วย
ก่อนที่หยุดเล่นไงบอกว่าตอนเนี้ย <laughs> ตะลุงไปได้ติ๊กต็อกตอนเนี้ย
<laughs> ติ๊กตก เฮ้ยเหมือนเดิมสายตาชัดกว่าเดิมอีก
เฮ้ย ไอ
ตอนนี้เจ้าเลยสองข้าง
สกูกั้มอ่ะ
เออยังอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่นะ
ฮะ
ยังอยู่นะ
เออ
จะบอกว่าขายไม่ได้ที่ผมถ้าผมมีคอมแบบนะขายไม่ได้ผมจะไปเล่นแล้วนะ เดี๋ยวให้ผมมาหาคอมใหม่ก่อน เดี๋ยวผมจะคิดว่าจะเริ่มหัดเซตมันละ เพราะว่าขายไม่ออกสักที
ชิบหายแล้ว
แต่รู้ว่ายังอยู่ เดี๋ยวไปสนามรถเนี่ยแวะมาหาก่อนนานๆเจอที
โอ้นี่ไอ้ทำไมหางไม่ไปโดนเงี้ย ใบหญ้าป่ะ
โอ้ยเกือบทางแล้วเหรอ
อาฉางหางไปสะกิดอะไรอะ
สะกิดปูน
สะกิดปูนเหรอหรือหญ้าปูน
ขานี้เหรอครับ
เออ
เขาเล่นท่าพิเศษ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เขาเล่นท่าพิเศษเอาไป
เอาหางเกี่ยวหญ้าเกี่ยวปูนเล่น
ตัดปูนเล่น
คือผมจะตัดหญ้าด้วยหาง
ใช่
นี่
แต่ของพี่มันใส่550ได้เดี๋ยวมาให้
คือเดิมมาเอาหางอยู่เนี่ยรอบต้องจัดมาก
ใช่ไงรอบใบมันเล็กไง
รอบต้องใช่รอบต้องจัดมาก
อันนี้เอาหาง600มาใส่
เฮ้ยเนี่ย
550มาใส่
ไอตรงเนี้ยอลอนสันใส่
เอานี่มัน500
ผ้าถูมันกลับมาขาวเลย
มีขนาด500
แต่ว่าอันเนี้ยใบหางอ่ะคือออนไลน์เนี่ยเอา speed อยู่แล้วเอาคือเอารอบเนี่ยเอารอบต้องจัดมากจะเอาอยู่
ใช่
เหรอ
ใช่
ก็
จัดมากเนี่ยแบตเตอรี่อันนี้ก็เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ใช่
เปลืองแบต
แล้ว speed ก็เอาไม่อยู่แล้วผมก็เปลี่ยนเลย
มันร้อนให้มันเย็นๆหน่อย
คิดถึงมันอ่ะ
ต้องมาเย็นๆเนี่ย
ดูคลิปมันดูวิดีโอทีไรกดไลค์ทุกทีเลย
เย้ จาน อากงคิดถึงบอกจานละ
เมื่อวานไปจับตุ๊กตาได้ฟิวเจอร์มา11ตัวใหญ่
ไอ้บ้า
นี่ให้ดูแรกมาแล้ว
ไปคลิปเงี้ยเหรอเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ใช่เมื่อวานได้มา11ตัวแต่ว่า10 ตัวแล้วได้ตัวใหญ่ผมก็เลยแลกตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง
โอ้โห มาเราให้จอนตัวดิ
ใช้ตังค์เท่าไหร่
ตุ๊กตาจอนพังหมดละ
วันหลังวันหลังวันหลัง
ลุงใช้ตังค์เท่าไหร่กว่าจะได้อะ
นี่ 200
เน่า
เนี่ยได้มาตัวใหญ่เลย
โอ้โหขี้โกโอ้โหจอนตัวขนาดไหนเนี่ย
เนี่ย ได้ตัวเบลเลอร์มาเลยแลกมา
ตัวขนาดวะ
ตัวประมาณเนี้ย
โอ้โหใหญ่เว้ย
ก็เอา10ตัวไปแลก ไงไปกับแม่
ปกติเนี่ยเสาร์อาทิตย์เขามีคนไหมที่เนี่ย มาเลยนะเนี่ย
นี่ถ้าลุงกับพี่จ๋าไม่เข้ามานะผมก็ไม่ได้เข้าเพราะว่าอะไร
นี่
ผมยังไม่ได้ซ่อมฮอผมเองเลยผมจะเข้ามาทำอะไร
นี่ก็มาวันแรกในรอบตั้งแต่สนามปิดอ่ะ
ตั้งแต่ที่ลุงไปติดเด็กอะนะ
เอ้ยฮะ
ชาก็ตั้งแต่มีเมียใหม่เลยกลับมาได้ เห็นว่าเมียอะไรพี่ต๊อปอะเปลี่ยนแล้วไม่ใช่
อะไร
เออน่ะที่ เขาว่าเมียเก่าเลี้ยงลูกเมียใหม่ก็ พาไปเที่ยว
อะไร
เออ
ไอตัวนี้มาแทนได้บ่เหรอไอเป๊ก
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไอเป๊กมันได้สมอลเล่ไปแล้วไอตัวเนี้ยมันมาแทนมันเป็น
เอาจริงเหรอ ไม่ได้เข้ามาเลย
ไก่เยอะไอเป๊กมันเด้ไปตั้งนานแล้วฝังมาตั้งนู้นไอเป๊กอะ
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้แล้วใครค้นหาโดรนให้ลุงเล่นต่อไป
อาชีพหายเลยสวยเลยไม่มีคนหาให้แล้ว
เออ หล่นทีนี้ทิ้งเลยนะ
เออเอ้ยเดี๋ยวนี้หามาให้แล้วดิไง
อ๋อเดี๋ยวนี้หามันไม่มีหญ้าเราแล้ว
โล่ง เออยากเกี้ยงเลย
โดนตรงนี้นี่ละเอียดเลย ทีนี้ละเอียดเลย
นะมีหญ้าดีกว่านะ
ใช่